มุมนี้ไม่เคยนั่งเลยนะ ไม่เคยนั่งอัดวิดีโอเลยเพราะว่าเป็นมุมโต๊ะกินข้าว แต่อันเนี้ยเป็นหัวโต๊ะที่แบบพี่คิดชอบนั่ง ขอตั้งกล้องดีๆก่อนเพราะไม่ได้ใช้ไม้ตั้งกล้องนะใช้ เคสโทรศัพท์ จะมาให้ดู ก็คือคิดไปคิดมามีเวลาก็เลยขออัด ของเด็กซื้อของให้หลาน ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นพี่คิดเนี่ยเป็นลูกชายคนโตแล้วก็มีน้องชายที่มาจาก พ่อแม่เดียวกัน แล้วก็มีพี่ พี่อีก4คนซึ่งคนละพ่อ แต่อันเนี้ยเราจะพูดถึง ลูกชาย ลูกคนแรกที่เกิดจาก พ่อคนเดียวกันนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ หลานคนแรกที่ มีพ่อคนเดียวกันเนี่ย <laughs> มีปู่คนเดียวกันพูดผิด ก็คือพี่กับน้องชายเนี่ยไม่มีลูกเลย แล้วน้องชายเนี่ย น้องสะใภ้เนี่ยจะคลอดลูกเว้ย แล้วเขาอะ เขาเรียกว่า อุลตราซาวด์เป็นผู้ชายใช่ปะ ที่จริงอะจะเกิดตั้งแต่วันที่ประมาณ 12-13 ละ แต่วันนี้วันที่ 18 ละ นี่ก็รออยู่นะ ถ้าเกินสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวจะรีบติดต่อ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จะรีบติดต่อ ผดุงครรภ์ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าซื้ออะไรไปบ้าง ตอนแรกอะเราบอกกับน้องสาว น้องสะใภ้แล้วก็น้องชายว่าจะช่วยซื้อเตียงมีงบให้แค่ 1,500 Swedish Kronor เพราะว่าเราก็ทำงานคนเดียวใช่ปะ พี่คิดก็เป็นคนตกงาน แต่คนตกงานก็แชร์กับเราทุกอย่าง เรา 1,500 Swedish Kronor ก็ เนาะ ก็คิดว่าเป็นราคาที่เราให้ได้สำหรับหลานคนแรก <laughs> แล้วแต่น้องชายอ่ะไปเจอเตียง มือสองสภาพดี ซึ่งของที่สวีเดนอ่ะเขาพูดก่อนของมือสอง ส่วนใหญ่จะสภาพดีมากก็คือแบบ เหมือนใช้มือเดียวอ่ะ ก็คือเป็นมือสองจริงๆ แล้วเขาใช้ดีว่าแบบใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ถนอมหรือว่าแบบสภาพยังดีอะไรเงี้ย ไม่เหมือนมือสองบ้านเรานะ นั่นแหละ แล้วเขาไปเจอประมาณ 500เนี่ยแหละ ซึ่งคนที่ขายเตียงก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานคนเก่าของเราจ้า ขายในราคา 500 แล้วเรา ก็โอนตังไปให้แล้ว แล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันยังดูน้อยไป เราก็เลยส่งข้อความไปถามน้องชายว่ายังขาดอะไร น้องชายก็พิมพ์มา3อย่าง อย่างที่1ก็คือ เขาเรียกว่า อย่างที่1เขาก็ส่งรูปมาอะไรเงี้ย เราก็สั่งมา เขาเขียนว่าแบบ ชุดนอนเด็ก ไม่ใช่ชุดนอนเด็กประมาณว่าอารมณ์ว่าคุมนอนเด็ก เราก็สั่งตามที่เขาส่งรูปมา แต่ตัวเอง เนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เออเนี่ย เขาอ่ะใช่เป็นอย่างนี้เป็นนอนประมาณนี้อ่ะ ปึ๊บโอ้ย ให้ดูไกลอันนี้ก็คือแบบอ่ะ อันนี้ก็เป็นนอนใช่ไหมแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยก็คือปิดได้ แล้วก็ เนี่ยปิดได้ <coughs> แล้วก็มีเท้าด้านใน ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกก็นึกว่าเว็บนั้นอะ มาจากประเทศสวีเดนเพราะว่ามัน .se อะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้เว้ยส่งมาจากจีนเว้ย แล้วก็รอประมาณ อันเนี้ยรอเกือบ2 สัปดาห์นะแล้วแบบ
Nej, det är inte diska eller?
Nej, starta inte än. แล้วตอนแรกแต่เราสำหรับเราแบบมันไม่หนา มันเป็นประมาณอารมณ์แบบว่าไม่ใช่นอนหน้าร้อนนอนประมาณหน้าฤดูใบไม้ร่วงกับใบไม้ผลิที่เนี่ยได้แต่ ฤดูหนาวก็นอนได้นะเพราะบ้านที่นี่ก็ไม่นี่ไงแต่สำหรับเราอะเราเป็นคนไทยอะเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้หนาแบบเรา นึกออกปะมาเขาเรียกว่า มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเราแบบที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ราคามันไม่ได้แพงด้วยไงราคาอันนี้ก็แค่ประมาณ250แล้วก็เสียค่าส่งประมาณ50เนาะก็อันนี้ก็ประมาณ300ใช่ไหม คืออันนี้ได้1อันนะตามที่น้องเขาบอกว่าเราเองเป็นคนที่แบบว่า จะถามก่อนว่า ไม่ใช่ซื้อแล้วแบบล้นบ้านหรือว่ามีเราไม่ได้ใช้เราต้องถามก่อนหรือว่าต้องรู้ก่อนว่าเขาขาดอะไรค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ถ้าเราซื้อของที่เขาไม่อยากได้จะซื้อไปทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเขาบอกว่าตักบาตรอย่าถามพระก็ไม่ใช่อ่ะไม่ยังไงกูต้องถามป่ะถ้าสมมติกูแบบตัก แกงงูให้พระกินแล้วพระก็แบบอ้ายกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบ้าเปล่า <laughs> คิดว่าต้องถามพระอยู่ดีแล้วก็อย่างที่สองน้องชายบอกว่าอะไรก็ได้ที่แบบไว้สำหรับแขวนแบบเรียกว่ารถเข็นอะแบบการ์ตูนหรือว่าทรงสัตว์ที่แบบไว้ดูเพลินๆให้เด็กมานอนอะไรเงี้ย แล้วเราก็สั่งอันนี้มาเปิดพร้อมกันนะเพราะว่ามาเมื่อกี้นี้ อันนี้ราคาแค่190แล้วเหมือนเสียค่าส่งก็ประมาณ50อีก <laughs> โอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้คือดูดี อุ้ยมีเสียงด้วย มีเสียงด้วย มีเสียงตัวเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็มีเสียง ก็เลือกสีแบบพื้นๆก็น่ารักดี ก็แขวนได้นะแขวนแบบเนี้ย น่ารักเดี๋ยวไปอวดพี่คิดก่อน <laughs> น่ารักแล้วดูดีเพราะว่าเขามีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีอะไรติดๆมา มาอันนี้ก็ผ่านไป ไม่ได้ใส่ถุงให้เขาด้วยเพราะว่าแกะออกมาแล้วด้วยนะ <laughs> แกะถุงแบบยับเยิน ก็อ่ะแล้วเขาบอกว่าอยากได้อะไรนะ เขาเรียกว่าแพมเพิร์สเด็ก พี่คิดก็สั่งแพมเพิร์สจ้าตอนนั้นก็บอกว่าเอาแค่2อย่างเนี้ยพอแล้ว แล้วพี่คิดก็ดันสั่งแพมเพิร์สจ้าหมดไป500แม่นางสั่ง และนี่ก็1,500นะ อ่ะ อันนี้ตี500แพมเพิร์ส500แล้วก็เตียง500เป็น1,500โอเคแล้ว พี่คิดก็สั่งแพมเพิร์สแล้วแพมเพิร์สอ่ะ น้องชายมาเอาไปแล้ว สั่งแบบไม่รู้อะสั่งอยู่แพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งแล้วก็ มันจะมีแพ็คเล็กๆอีกหลายๆแพ็คก็ไม่เข้าใจว่าสั่งมันสั่ง2แบบนางสั่ง2แบบจ้า ก็เลยงงอะสงสัยเป็นแบบน้อยแล้วก็แบบมากหรือเปล่าไม่เข้าใจ แล้วป้าปอจ้า แล้วคิดบอกว่า แล้วช่วง แล้วสั่งอะไรอะสั่งอะไรไม่รู้จัก พวกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหรืออะไรสักอย่างร้านขายยา แล้วเขาก็แถมอันนี้มาแถม เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคล้ายๆกระดาษทิชชู่แต่มันแบบหนาที่เพื่อเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดร่างกายเช็ดตูดได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำความสะอาดได้ เขาเรียกว่า tvättrapp เนาะ tvätt ก็คือล้าง rub ก็คือพวกกระดาษล้างเหรอ กระดาษเปียกแต่ไม่เปียก แถมมาแพ็คนึงแล้วเราก็อ่านดูแล้วว่า มันก็แบบไม่ได้แบบมีสารอะไรนะ มันก็เนี่ยเขาก็เขียนว่า หนา3ชั้นแล้วก็นุ่มมาก แล้วก็ไม่มีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มี สีน้ำหอม แล้วก็ เนี่ยก็แบบมาเยือนแวนลี่ก็คือแบบดีต่อสภาพแวดล้อมด้วยเราก็คิดว่าอันนี้มันก็น่าจะโอเคสำหรับเด็กนะ ก็ให้ แล้ว250อันด้วย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ให้หลาน ให้เขาไปใช้ ถ้าเกิดเขาไม่ใช้ค่อยเอากลับมา <laughs> หรือเปล่า ยังไม่รู้แต่ก็ใส่ถุงไว้ให้เขาแล้ว แล้วก็ได้ของเล่นมาอีก ได้ของเล่นมา2ชิ้นจ้า เพราะว่าวันนั้นน่ะไปร้านที่เขาแบบเขาจะเจ๊งเว้ย แล้วแบบมันมีของทุกอย่างอะไรเนี้ยเขาขายของถูก แล้วแบบมันไม่มีของอะไรที่เราอยากได้เลย หรือแบบ มันไม่มีของอะไรที่สะดุดใจที่เราจะโอเคเลย นอกจากมีแต่ของเด็กเยอะๆทั้งนั้นเลย แล้วแบบ มีแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ของเล่นนะแล้วของเด็กเล่นเด็กผู้หญิงนี่เยอะมากแล้วก็ของเล่นเด็กผู้หญิงโตนี่เยอะมากแล้วแบบ เอ แล้วน้องชายก็จะคลอดหลานชายก็เลยแบบเล่นไม่ได้ <laughs> แต่ลืมคิดไงลืมคิดไปว่า เขาเรียกว่าหลานสิต้องเป็นหลานของคิด หลานของคิด หลานของคิดนี่ก็คือเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องไหมไม่ใช่ เป็นหลานเพราะว่าเขาเป็นลูกของพี่สาวคนโตของคิดก็คือพี่สาวคนละ พ่อใช่ไหมแล้วเขามีลูกอะ ลูกแล้วเพิ่งคลอดได้ประมาณ8 เดือนก็ลืมคิดไปเลยว่าคนนั้นนะเขามีหลานสาวเว้ยก็แบบลืมอ่ะก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาซื้อแต่ของเล่นเด็กแล้วไปเจอของเล่นเด็กที่แบบ6 เดือนขึ้นไปสำหรับ6 เดือนขึ้นไป2 อัน แล้วมันลด 50% ทั้งร้านใช่ป่ะ เนี่ย มันก็จะเลื่อนได้แล้วก็มีเสียง เออนั่นแหละ แล้วสำหรับเด็ก6 เดือนขึ้นไปก็เลยคิดว่าซื้อมาก่อนเดี๋ยวมันก็6 เดือน <laughs> เดี๋ยวหลานมันก็จะ6 เดือนแต่ตอนนี้มันไม่คลอดไง แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้เหมือนลดราคาเหลือ80 85 90เนี่ยไม่เกินนี้นะลดครึ่งราคา แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นของเล่นสำหรับเด็ก6 เดือนขึ้นไปไม่ใช่6 ขวบ เห็นไหม <laughs> ก็จะมีไฟ เออก็จะมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าโอเคอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่70 65อะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ได้ของสำหรับหลานแล้ว ซึ่ง โอเค <laughs> หลานยังไม่โตเลย หลานยังไม่เกิดเลย เมื่อวานก็ซื้ออะไรนะซื้อตุ๊กตาหมีเพิ่มนะตัวเล็กๆมันตัวละแค่40-50เองเนาะก็เลยซื้อเพราะว่าไปแวะ dollar store ก็ไปให้หลานเอง แต่ลืม ถ่ายรูป <laughs> งั้นเดี๋ยวไปดูรูปหลานกันดีกว่าไหม
Mamma stora näsa. <laughs> Big nose.
อ่ะมัมมา
Du. <laughs> Vi.
We don't have big nose.
<laughs>
We
Nej, men hon filmar ju och så zoomar hon in.
Varför?
Definitely stir in lots of cups.
<laughs>